นี่คือหน้าตาของข้าวผัดกระเพราที่ขายอยู่ในร้านเผ็ดมาร์คร้านอาหารชื่อดังย่านเอกมัยค่ะส่วนนี้เป็นข้าวผัดกระเพราที่มีขายอยู่ในร้านอาหารในประเทศจีนนะคะทีนี้ลองมาดูหน้าตาของเมนูกันบ้างนะคะอันนี้คือเมนูผัดกระเพราที่ขายอยู่ในไทยเขาก็จะมีเขียนระดับความเผ็ดให้สามารถเลือกได้ ส่วนอีกภาพหนึ่งค่ะจะเป็นเมนูที่ขายอยู่ในจีนก็มีระดับให้เลือกได้เหมือนกันนะคะสีสันเนี่ยทำเหมือนกันเลยค่ะส่วนรูปแบบของร้านที่ว่าคล้ายคล้ายยังไงการใช้ชื่อร้านมีทั้งร้านที่ใช้เหมือนกันแล้วก็ต่างกันนะคะถ้าดูแบบนี้ก็แทบแยกไม่ออกหลายคนอาจจะเข้าใจผิดคิดว่าไอ้ร้านเผ็ดมาร์คไปเปิดสาขาในจีนหรือเปล่า ภาชนะก็ถูกตั้งข้อสังเกตว่าคล้ายกันอีกนะคะเรื่องนี้ค่ะนายกิตติเดชวิมลรัตน์ยูทูบเบอร์ชื่อดังซึ่งเป็นเจ้าของร้านออกมาประกาศผ่าน Facebook ของร้านเป็นข้อความภาษาอังกฤษชี้แจงยืนยันว่าร้านมีสาขาดั้งเดิมในกรุงเทพและมีเพียงสองแห่งเท่านั้นเจ้าของร้านบอกว่าทราบจากลูกค้าที่เป็นนักท่องเที่ยวจีนนำภาพมาให้ดูบอกว่ามีร้านลักษณะเดียวกันเปิดหลายสาขาอยู่ในจีนมีอยู่หลายเมืองบางร้านคล้ายกับว่าเลียนแบบบางส่วนบางร้านเลียนแบบแบบยกร้านกระทั่งวิธีการทอดไข่ดาวก็เลยต้องออกมาชี้แจงเพื่อไม่ให้ลูกค้าเข้าใจผิดและร้านจริงๆมีแผนขยายสาขาถ้าต้องไปเปิดสาขาในจีนแบบนี้จะยังทำได้หรือไม่ค่ะ
ที่เรากังวลที่สุดก็คือเรากังวลเรื่องความสับสนของลูกค้าอย่างเดียวเลย เพราะว่าเพราะว่าภายในปีนี้เรามี
ค่ะ
plan จริงๆที่จะขยายสาขาไปต่างประเทศอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
แต่เรายังเรายังไม่ทันได้ไป มันกลับกลายเป็นว่ามีคนเปิดร้านหน้าตาเหมือนเรา อยู่สี่ห้าร้านแล้วในประเทศจีน
ทีมข่าวสังเกตนะครับว่าการขายร้านอาหารดังกล่าวเนี่ยขายดีมีนักท่องเที่ยวเข้าออกร้านไม่ขาดสายครับบางครั้งต้องรอคิวนานเป็นครึ่งชั่วโมงนะครับส่วนใหญ่เป็นนักท่องเที่ยวเอเชียครับ
Yeah, famous in China.
แจ็คสันลอครับเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนครับบอกว่ากินผัดกระเพราร้านนี้เพราะว่าเป็นร้านที่มีชื่อเสียงครับใครมาไทยก็ต้องมาชิมนะครับด้านนางสาวทักษอรสมบูรณ์ทรัพย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านกฎหมายกรมทรัพย์สินทางปัญญาบอกว่าแม้ร้านอาหารไทยจะมีการจดเครื่องหมายการค้าไว้ในไทยแต่ไม่ได้ครอบคลุมถึงในต่างประเทศถ้าต้องการขยายสาขาก็ต้องจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าในต่างประเทศครับแต่ต้องไปดูว่าร้านอาหารที่ชาวจีนเปิดขายในลักษณะเดียวกันมีการจดทะเบียนเหมือนกับร้านของไทยหรือไม่นะครับถ้าไม่เหมือนกันก็สามารถทำได้ครับ
เปิดได้ถ้าฝั่งโน้นอ่ะเขาไม่ได้จดเครื่องหมายการค้าที่เหมือนกับเผ็ดมาร์คเอาไว้อ่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งไอ้ look and feel and อะไรแบบพวกเนี้ยบางประเทศอ่ะเขาจดได้แต่จดค่อนข้างยากนะ อย่างแบบ Apple Store อย่างเงี้ยอาจจะจดได้ในยุโรปจดได้ในอเมริกาคือ look and feel แบบนั้นนะคะ การเดินเข้าไปการจัดวางการให้สีเฟอร์นิเจอร์อะไรพวกเนี้ยเขาจดได้แต่ว่ามันไม่ common นะมันไม่ใช่ทั่วๆไปที่ใครๆทำร้านร้านหนึ่งก็ ก็คุ้มครองได้อะมันต้องมีแบบลักษณะบ่งเฉพาะมากๆ ใช้ชัดเจนมากๆ ใช้มานานมากจนคนแบบเดินเข้าไปในร้านไม่ต้องเห็นโลโก้ก็รู้แล้วว่า อันนี้คือร้านของยี่ห้ออะไรอ่ะ
ก่อนหน้านี้ก็เคยพบกรณีการจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าของร้านลูกไก่ทอง เจ้าของตำรับปังชา โลกโซเชียลมีการแชร์ภาชนะและการจัดวางปังชาที่เกิดขึ้นในร้านอาหารที่ประเทศจีนมาแล้วนะคะ แล้วก็มีคนระบุว่าร้านไม่สามารถฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายแบบข้ามประเทศได้ แต่ถ้าจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าที่จีนด้วย สามารถดำเนินการได้ค่ะ